แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเนาะน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย จะทำเป็นลูกคอกนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย สวยงามมากเลยนะครับเนาะเนี่ย แต่ละตัว ของคุณพ่อ เนี่ยนาเข่าเพิ่น ทีเพิ่นก็กว้างเนาะครับเนาะเนี่ย ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเนาะครับเนาะสบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอดกสิพามาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะ ท่านผู้เลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะจังหวัดสกลนครเนาะครับบ้านนิละไมเนาะครับเนาะแต่วันนี้ ของ อำเภอกุสมานเนาะครับเนาะวันนี้บ่าวแอดจะมาพามาเยี่ยมมาเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นก็เป็นคนเจ้าหนึ่งที่เลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะขุนส่งเนาะครับเนาะโคขุนโพนยางคำแต่วันนี้คุณพ่อปะนี่เพิ่นพามาเลี้ยงในนาของเพิ่นเองเลยเนาะครับเนาะบ่าวแอดจะพามาเที่ยวมาชมเบิ่งเนาะครับเนาะว่าจะเป็นไปใด เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็ไปมาเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะครับเนาะอันนี้เพิ่นก็สิพามาแนะนำเนาะครับการเลี้ยง วัว โคขุนเนาะครับเนาะส่งโพนยางคำเนาะครับเนาะแบบ ปล่อยเนาะครับเนาะออกนอกคอกเลยมาเลี้ยงลูกคอกเนาะครับตรงไหนบาตามบ่าวแอดมาครับดีครับอ่านพ่อชื่ออย่างเนาะ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออย่าง
พ่อชื่อประกัน
ประกันนามสกุลอย่างครับ
ศิลยศครับ
อยู่บ้านอย่างเนาะ
บ้านนิละไม
นิละไมเนาะครับเนาะจังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะ
ครับ
ตำบลอย่างเนาะพ่อ
ตำบลกุสุมาน
กุสุมานเนาะครับเนาะพ่อเลี้ยงงัวจักปีเลยเนาะนี่นะ
ว่ามันเลี้ยงมาแต่เกิดพุ่นละ
โอ้เลี้ยงงัวพันธุ์อย่างครับพ่อ
วังสิบ พันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองเนาะครับเนาะมีคอเลยอยู่ลูกเห็นอยู่เนาะแวบๆเนาะเหมือนกันนะ
ครับ
ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตามเข้าไปเบิ่งงัวกันเลยเนาะครับ
ครับผม
ตามบ่าวแอดมาเลี้ยงวัวกันนะครับ กับคุณพ่อ เนี่ย บ้านนี้ละไมเนาะครับเนาะตรงนี้ก็คือจะมาเจอคุณพ่อเลยเนาะครับเนาะตรงเนี้ยเนี่ย เดินตามวัวไปจะพาไปดูวัวสวยๆเนาะครับเนาะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยเนาะครับเนาะเบิกแน่ ตัวเมียเนาะครับเนาะกับตัวผู้ตัวนี้น่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพันคอเลยมัน เนี่ย ตัวเมียเนาะครับเนาะเนี่ย ถ้าเป็นตัวเทิกตัวนี้เดสครับในบามันตัวนี้เดสครับบาบันแดงเนี่ย พ่อสมมติมีคนอยากได้นะ พ่อตีคร่าวๆเท่าไหร่ครับ ราคา
ตัวนี้พี่นาก็จะได้อยู่30,000
30,000
ครับ
และตัวเมียตัวนี้นะครับเนาะแม่ฮ้างบอกคือแม่สาว
แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะโอ้ลูกตัวน้อยนั่นเนาะครับเนาะแม่ลูกอ่อนตัวเดียวน่ะ
มีลูก
เนี่ย ตีคร่าวๆเท่าไหร่พ่อ
ก็ 28ได้อยู่
28,000พร้อมลูกบ่
ผมก็
ลูกแยก
ลูกต่างหาก
ลูกตั้งหากนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เบิ่งแน่บรรยากาศต้องไปถามจากคุณพ่อเบิ่งเนี่ย
ราคางัวสิอยู่ขนาดนี้
นี่ขนาดนี้เนาะครับเนาะอาที่เพิ่นมาเลี้ยงนี่เนี่ย บอกตรงๆ คูณเข้าไปพี่น้องต่ำสุดนะคุณพ่อคิดว่าในที่พ่อเลี้ยงเนี่ยต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
คือสิบ่ขาดบ่ได้บ่200,000แม่นบ่
200,000กว่าๆ
อืม
เนาะ และวัวลูกตัวเล็กๆเนี่ยนะประมาณที่ต่ำราคาต่ำสุดที่พ่อวางไว้น่ะที่สมมติในใจของพ่อน่ะประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกน้อยๆ
ตัวที่ต่ำสุดเลยอ่ะราคาสุดต่ำจนถึงมากสุดนะครับ
8,000ครับ
8,000ตัวเล็กๆตัวนู้นนะ3-4ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งแน่งัวเพิ่นนะ เนี่ย อันนี้แม่ ลูกหนึ่งนะครับเนาะเนี่ย นี่ไม่ต่ำกว่า200,000กว่าเนาะครับตรงนี้เฉพาะตรงที่มาเลี้ยงเนาะพี่น้องตีกันคร่าวๆเฉยๆเนาะครับแต่อยู่ในบ้านเขาก็จะเลี้ยงเป็นวัวขุนอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กิโล มันดีเนาะครับเนาะอันนั้นราคาบ่ตก เลี้ยงไอ้โคขุนส่งพลคำเนาะ
ครับ
ราคามาตรฐาน
ส่งตัวสุดท้ายได้
จักโล
800หรือ700กว่านี่ น้ำหนัก
โอเคเลยอยู่ได้เลยสบายๆแถมได้เป็นลูกคอกอีกตัวนั้นที่เฮา
เอาไปขึ้นใส่กับหมู่มันใหญ่กว่าหมู่
อ๋อ
โอ้ ยมีตัวเดียวล่ะ
คูณเข้าไปเนาะครับว่าแล้วก็แค่หักแค่
ครับ นอกนั้นก็หก
หัวอาหาร
ครับ
เนาะ
หักอาหาร
แค่นั้น
ให้เขาเจ้า
ที่เหลือก็เป็นของเราเนี่ยถ้า มือใหม่อยากเลี้ยงแบบนี้ครับเนาะเนี่ยเราต้องไปหาวัวมาซ่อนก่อนเนาะครับเป็นของตัวเองที่จะทำเป็นลูกคอกเนาะครับพ่อ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เนี่ยที่มือใหม่ที่อยากเลี้ยงคิดอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะแบบผมเนี่ยอยากเลี้ยงแบบนี้นะ
ครับ ครับก็หา
ไม่ใช่ว่า เราไปซื้อวัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ขายไปก็หมดไปเลยแล้วก็ต้องไปซื้อใหม่ใช่เปล่า
ครับ
มันก็เป็นต้นทุนเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องไป
ทั้งจะเป็นหัวอาหารแล้วก็ค่าวัวเราอีกมันก็จะได้น้อย
หาซื้อตามคอกผู้ใดสิขายก็
อืม
หาตัวงามๆมา
อืม
จากตัวหนึ่งสองตัวมันก็สิ ค่อยหลายขึ้น
อ๋อ แบบสมมุติ นอกจากไม่มีงัวอยู่ตรงนี้แล้วนะพ่อเนาะเราจะไปหาตรงไหนถ้าพ่อจะไปหาที่ วัวที่จะมาเลี้ยงต่อนะที่จะมาทำเป็น วัว ที่จะมาสับเปลี่ยน นอกจากตลาด
ตลาดนัดท่าแร่กับกุสุมาลย์
โอ้มีตลาดนัดทุกวันวันไหนบ้างครับ
ครับ กุสุมาลย์วันอังคาร
ครับ
อันท่าแร่ประมาณวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
อื มท่าเล่กุสมานแต่ชุดที่อยู่ประมาณวันพุธอยู่โคกศรีสุพรรณเนาะครับ
ครับ มันมี งัวงามๆให้เลือก
อืมเยอะแยะ
ครับอยากได้งัวขุนก็หาเอาเป็นโซนเป็นโซนืเขาเจ้าเฮ็ด
อ ม
โซนงัวพื้นเมืองงัวพันธุ์นั่นพันธุ์นี้
เนี่ย
โซนควายก็มี
60 กว่าปีแล้วพี่น้องไอ้60กว่าปีผมมันยังนึกว่าจะ40กว่าเอง 40 ต้นๆดูไม่แก่เลยนะครับ ไม่ถึงไม่น่าถึงนะ60น่ะ
ครับเป็นนำ ย่างเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่มันเลยแข็งแรง
เออเพิ่นแข็งแรงปึงปังปึงปังยาดีจากพิษณีบ่ดี <laughs> ตามพาไปเที่ยวนะครับ เนาะครับ
ครับ
เนี่ย ย่างได้เพิ่นไปตลอดเด้อเพิ่นแข็งแรงเนาะครับ เนี่ยวัย60ปีน่ะ เนี่ย วันนี้เงินทั้งนั้นเนาะครับเนาะเนี่ยการเลี้ยงวัวใครว่า ต้อยต่ำคือสมัยแต่ก่อนทำโอ้ยเด็กเลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงควายบ้านนอกฮะเปลี่ยนความคิด ความอ่านใหม่เนาะครับพี่น้อง ตรงนี้นาเพิ่นหลายเพิ่นว่า <coughs> นาเพิ่นหลายเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะครับเนาะเบิดเพิ่นเอาไว้เลี้ยงวัวตรงข้างในนั่นก็ใช่หมดเลยเนาะครับของท่านเนาะครับเนาะเนี่ย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มาเลี้ยงตรงนี้ก็คือเพิ่นจะมาเลี้ยง วัวที่ จะเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะและก็จะเป็นลูกคอก เนาะครับไม่ได้เลี้ยงไอ้นั่นเขาจะเอามาเลี้ยงที่นี่เนาะมากินหญ้าที่นี่เนาะครับเนาะแล้วก็ ต่อไปเราก็จะไปขุนเนาะครับเนาะตัวที่บ่าวเอสถ่ายให้ดูเนาะครับเมื่อกี้เขาจะเอาไปขุนสีขาวๆเนาะครับเนาะเนี่ยคุณพ่อก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ เกือบทุกวันเลยเพิ่นบอกเนาะ มาเฮ็ดนาพร้อมมาเบิ่งนาพร้อมเลี้ยงงัวพร้อมเพิ่นว่าเนาะเบิ่งแน่งัวเพิ่นแต่ละโตแต่ละโตมีแต่โตงามเนาะครับเนาะ เนี่ยก็เป็น สืบทอดสืบสานเนาะครับเนาะ ทำเสริมสร้างรายได้เนาะครับให้แก่ครอบครัวของจังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะอำเภอ กุสุมานเนาะครับเนาะอันนี้ก็ เป็นรายได้ที่สุดปังมากเลยเนาะเพิ่นทำมาตั้งหลายปีจักปีแล้วพ่อเลี้ยงงัวมานี่นะ
มันก็10-20 ปีครับ
20 ปีแล้วตอนนี้อันคุณพ่อจักอายุจักปีสัตว์ตอนนี้นะ
60กำลังขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ
มันแม่น60อยู่บ่คือบ่ฮอดนะ <laughs> 60แล้วหน้าก็ยังละอ่อนอยู่
แม่นครับ
เบิ่งแน่เพิ่นอายุ60ไปได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย โน่น
ไปแค่กิน
เพิ่นมาเลี้ยงตรงนี้เนาะครับเนาะ ได้ลูกจักคนพ่ออยู่ได้เฮือน
ลูกสองคน
ได้ลูก2คนเนาะ
ครับ
โอ้ไล่มาไกลอยู่บ่ครับจากบ้านมาจากมันประมาณจักโล
ครับ
ข้างๆวัดนะบ่บ้านพ่อนะ
ครับผม
ปุ๊บ
ร้านค้า
ร้านค้า
ร้านค้าข้างวัดสองร้านนะครับ
ของพ่อบ่
ครับ
ผมกับอันละอันบ่ได้เอาน้ำแข็งบ่ มีของเกียรตินาแก่อยู่บ่
<chuckles> เกียรตินักแก
เนี่ย ครับ
ก็ เอา
อ๋อมีอยู่บ่ของเกียรตินาแก่นะ
ครับเอาตลอด
อ๋อครับข้างร้านค้าฝั่งนั้นนี้เนาะข้างวัด มันข้ามไปทางพุ้นเลยได้พ่อไอ้งัวนะ
ข้างหัวละข้าง
อ๋อเนี่ยได้ไปเจออีพ่อจริงๆก็เป็นลูกค้าของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเราด้วยเนาะครับเนาะนี่ยิ่งคุยกับคุณพ่อยิ่ง อยากมาคุยนำตลอดเลยเนาะครับเนาะได้ความรู้ดีเนาะเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบ่ได้ห่วงวิชาได้เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เนี่ยตรงนี้แม่นบอกนี่พ่อดิวัวที่จะไปทำลูกคอกที่เราทำลูกคอกมาน่ะ เนี่ยกำไรล้วนๆเนาะพ่อเนาะนี่ตรงนี้เนาะ
เตรียมขุน
เตรียมขุนเนี่ยดู รูปลักษณ์สวยงามเนาะครับเนาะ
คันขุนเดี๋ยวนี้ก็ได้โยมเนาะเฟี้ยงมันบ่หลาย ต้องได้ซื้อเฟี้ยงในปีหน้าสิขุน
โอ้จะเลี้ยงไว้ขุนปีหน้าเนาะครับเนาะ
ปีหน้า
เนี่ยไอ้วัวขุนเนี่ยมันโชคดีตรงนี้ที่เรามีลูกคอกเพราะว่าเราจะไม่ได้เสียเงินไปหาซื้อมาอีกเนาะครับเนาะ
เอ้ยดัง
เนี่ยก็จะเดินเลี้ยงมาเนี่ยหญ้าก็เยอะเนาะครับเนาะ ตามมาเลยนะครับตามบ่าวแอดมานะครับมากับคุณพ่อเนาะครับเนาะวันนี้คุณพ่อเพิ่นก็สิมาแนะนำเนาะครับในการเลี้ยงงัวเนาะ นี่จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะอำเภอกุสมานเนี่ยบ้านนิรมัยเนาะครับเนี่ย อันนี้พันธุ์อย่างครับพ่อ ตัวนี้น้อยนี่นะ
พันคอเลย
พันคอเลยเนาะครับเนาะเอาไปขุนได้แม่นบ่พ่อ
ถ้าเป็นตัวผู้ขุนได้อยู่ตัวแม่ก็ขุนได้อยู่
เอาไป เอาไปขุนถ้าตัวนี้เล็กๆตัวนี้นะพ่อถ้าเป็นพ่ออันสิปล่อยนะแม่ครับอยากได้นะตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเทิร์กตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ก็ประมาณเดี๋ยวนี้ก็ บาง15 15,000
15,000เนาะครับเนาะ
ครับ
หน้าของพ่อเป็นบนตรงนี้นะ
ครับ
เอาไปใกล้ๆงัวเลยเนาะครับเนาะ เนี่ยวันนี้บ่าวแอดจะพามาเจาะตรงๆที่การเลี้ยงวัว โดยตรงเลยเนาะครับ เนี่ย พ่อเพิ่นก็จะ มาเลี้ยงวัวตรงนี้เลยเนาะ เนี่ย มีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้อง อันนี้แม่พันธุ์บ่พ่อ
ครับ
เอาแม่พันธุ์ตัวนี้นะ เลี้ยงมาจากปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่ตัวเท่าไหร่ครับพ่อ
ครับ ซื้อมากับลูกตัวที่เป็นเทิกใหญ่ๆนั่น
ครับ
80,000 กว่า
80,000 กว่าเนาะครับเนาะซื้อมาจากปีแล้ว
ครับ ซื้อมาปีกาย
ซื้อปลาปีไก่เพิ่นตกลูกได้จากโตแล้วนะครับ
ยัง
ยัง
กำลังมาสม
จะเพิ่งจะผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็พันธุ์บามันเนาะครับเนาะบามันแดงเนาะครับเนาะตัวนี้ก็รูปลักษณ์เนาะของคุณพ่อมาซื้อมาสองตัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
80,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะแล้วตัวเทิร์กตัวนั้นได้สะพ่อพันธุ์บ่พ่อ
ลูกคอก
อันนี้ก็บามันลูกคอก อันนี้มันเป็นข้อเลยเนาะครับเนาะตัวเทิร์กตัวนั้นเนาะ วันนี้กับบ่าวแอดก็จะพามาถามคุณพ่อประกันเนาะเพิ่นเลี้ยงงัวตรงนี้ หลายโต10กว่าโตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลี้ยงเป็นอาชีพเนาะครับเนาะเป็นคนบ้านนอกบ้านนาของเราเนาะครับเนาะอาชีพตรงนี้ไปมาเบิดแล้วอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นว่าเนาะครับเนาะพ่อประกันเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
กรุงเทพก็เมื่อยไปแล้วสู่
นอกหน้าก็ไป
นอกประเทศนอกประเทศนาเพิ่นก็ไปมาเบิดแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่นก็เลยมา
มาอยู่บ้านก็เลยเลี้ยงวัว
อยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะเลี้ยงงัวดีกว่ามั้งเนาะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็นี่ก็เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เนาะครับให้แก่ครอบครัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาก็เนี่ยที่บ่าวแอดได้มานำเสนอเนาะครับเนาะที่มาเยี่ยมมายามมาเห็นวัวนะครับท่านผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะนอกเหนือจากเราจะไปเที่ยวตลาดโคกระบือเนาะครับเนาะบ่ว่าจะของเป็นจังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะอำเภอนาแกหรือว่าจังหวัดสกลนครโคกศรีสุพรรณที่บ่าวแอดเคยพาไปเที่ยวไปชมเนาะครับเนาะแล้วตัวนี้ล่ะครับพ่อ เนี่ยถ้าพ่อตีคร่าวๆเนาะครับเนาะเนี่ยสองตัวเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ยสมมติมีคนอยากได้แบบนี้นะตีคร่าวๆแบบนี้ราคาเนาะครับเนาะ อันนี้พักวัวพันธุ์ธรรมดาแม่นบ่พ่อ
ครับ
เนี่ย
อันนี้ข้อเลยอยู่ตัวนี้ธรรมดา
อืม
อ่า อันนี้ก็หลักสองขึ้น
อืม
ต้นก็หลักสองขึ้น
สัก 25บ่ครับ
ครับประมาณหาคู่ละ50,000
ประมาณ 25เนาะ
บาท
อืม50,000กว่าเนาะครับสอง
ครับสองแม่ลูก
อันนี้อัน
ส่วนมากก็จะขายเป็นโคม
เป็นโคมแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก ครับ
เนี่ยเสริมสร้างรายได้ดีมากเลยสำหรับพ่อประกันเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเนี่ยไปเมืองนอกเพิ่นก็ไปมาแล้วเนาะครับมีเงินทุน แถวสกลนคร บ่ได้เลี้ยงงัวขุนคือเพิ่นบ่พ่อ
เลี้ยงอยู่ครับ
วัวขุนส่งโพนยางคำมาเด้
ครับ
พ่อก็เลี้ยงคือกันแม่นบ่
ครับก็เตรียมตัวนั้นเข้าขุนอีก
อ๋อเนี่ยอันนี้เป็นวัวลูกคอกของเราเอง
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้วัวพื้นเมือง
เนี่ย ตัวนี้ก็จะขุนต่อ
ขุนตัวพุ่น
เนี่ยพ่อก็ทำ
ส่งไป
ส่งวัวขุนโคนยางคำได้เนี่ยตัว
ขุนไปหลายตัวแล้วครับ
เออ
7-8 ตัว
ครับ
ลูกสาวขุน
ตามเพิ่นมาเลี้ยงงัววันนี้บ่าวแอดมาเลี้ยงวัวกับคุณพ่อเนาะครับเนาะวันนี้เนี่ย วันนี้ก็ผลบรรยากาศก็ตามท้องไร่ท้องนาเพิ่นก็นาของท่านเองเนาะครับเนาะตรงเนี้ย เนี่ย ไปมาเบิดแล้วคุณพ่อว่าเนาะไปกรุงเทพไปเมืองนอกเมืองนามาก็ได้มาเงินมาก้อนหนึ่งเนาะเอามาลงทุน ซื้องัวเนาะ
ครับ
มาเลี้ยง เพิ่นว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเพิ่นว่าเราเลี้ยงมาน่ะเนาะ
อันนี้ก็เลี้ยงมาแต่น้อย
จนว่า ปล่อยไปแต่ละปีแต่ละปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็บ่ได้น้อยโตเบิ่งในงัวเพิ่นน่ะ ลูกตัวหนึ่ง
50-60 ตัวแล้วล่ะ
อืม
ถ้าจำได้
อืม คือการเสริมสร้างรายได้เนาะครับตัวการเลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะส่งโพนยางคำของพ่อ
ประกัน
ประกันเนาะครับเนาะวันนี้เพิ่นก็ได้มาเลี้ยงงัว เนี่ยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนาเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะครับเนาะตรงนี้จะได้ดำอยู่บ่ครับตรงเนี้ย
บ่ค่อยหัวครับ
เอาในเนี่ย
มันหลายธงอยู่
มันหลายท่งเพิ่นว่านาเพิ่นบ่ได้น้อยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเก็บมาตรงนี้ตรงนี้เพิ่นก็สิไว้ไปเลี้ยงงัวเห็นบ่เนี่ยมันเป็นสนามหญ้าตรงนี้เนาะเป็นไร่นาตรงเนี้ยเพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้งัว
หัวมันสิทันได้อ้อมอยู่
เบิ่งไงเนี่ยวัวเพิ่นเยอะแยะไปเบิดเลยเนาะครับเนาะเนี่ยไออีกส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะที่อยู่บ้านก็มีเนาะที่ขุนอยู่เนาะพ่อเนาะพ่อก็ทำเป็นวัวขุนส่งโพนยางคำเนาะครับพ่อ
ครับ
อันนี้ตัวนั้นก็ลูกคอกตัวนั้นเขียวขาวนะพ่อก็จะรอขุนเพิ่นว่าเนาะตัวเทิกตัวนั้นนั่นแล้วก็เลี้ยง
ครับ
วัวพันธุ์พื้น
พื้นเมืองครับ
เมืองด้วยเนาะครับเนาะเนี่ย หน้าตาของคุณพ่อเพิ่นนะอยู่บ้านนิรมัยเนาะครับเนาะอันนี้ก็ อยู่ อำเภอ
คือกุสุมาลย์
กุสุมาเนาะครับจังหวัดสกลนครเนาะครับในวันนี้มาเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นยังไงในการเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะรายได้ดีอยู่บ่พ่อ
ก็ พอได้ใช้อยู่ครับ
ยิ่งเรามีลูกคอกเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ได้ไปหาซื้องัวแม่นบ่พ่อ
ครับ
แค่เฮาก็ให้บัดเวลาขายวัวไปเนาะส่งวัวไปเราก็หักแต่แค่ค่าอาหาร
ค่า
ที่เหลือก็เป็นของเราเต็มๆเนาะครับเนาะ
อาหาร ครับ
เนี่ยวันนี้บ่าวเอสมาเห็นที่ทุ่งนาเลยเนาะครับที่ท่านมาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะแต่ส่วนหนึ่งก็อยู่ในบ้านที่ท่าน เลี้ยงรอขุนอยู่เนาะครับพ่อเนาะวันนี้เขาก็จะมาเลี้ยง ลูกคอกที่เราจะไปขุนนะอยู่ในเนี่ยแม่พันธุ์ก็อยู่ในนี่เนาะพ่อเนาะเป็นวัวของเราเอง
ครับ
คือกำไรล้วนๆนะเขาก็ถ่อมตนเนาะคนเลี้ยงวัวขุนน่ะมันต้องมีรายได้เนาะครับเนาะที่บ่าวเอสเคยพาไปเที่ยวตาม โคกศรีสุพรรณเอ่ย อำเภอนาแกเอ่ยเนาะครับอำเภอเรนูเอ่ยอำเภออันตำบลอำเภอปะปากเอ่ยแบบนี้นะครับเนาะตรงนี้เราวันนี้มาถึงนี่เด้อำเภอกุสุมานพุ่นเด้อมื้อนี้นะ มาดูมาชมเนาะคุณพ่อ
ครับ
เนี่ยข้าบ่ห่วงวิชาเพิ่นว่าเนาะครับเนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะบ่ห่วงวิชา
บ่หวงครับ
อัน แม่น ถ้าผู้ใดเพิ่นอยากคิดอยากเลี้ยงเฮ็ดจังไดพ่ออยากเลี้ยงวัวโคขุนเฮาต้องเข้าไปในระบบของเพิ่นบ่ครับนำสหกรณ์เนาะ
ครับ ครับสมัครครับ
เฮาต้องมี ญาติเพิ่นแนะนำเนาะ
ครับ
กว่าจะมันบ่ได้แม่นเข้ากันง่ายๆเนาะครับเนาะมันบ่แม่นว่าจับพลัดจับถูจะไปเลี้ยงแต่ถ้าท่านอยากเลี้ยงจริงๆเนาะ ระหว่างรอเลี้ยงวัวขุนแบบระยะสั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รอก่อนเพื่อเพิ่น
รอก่อน
ประกาศเนาะว่าเพิ่นต้องการรับถึงได้เข้าไปเนาะครับ
ครับจั่งไปสมัครไปติดต่อเพิ่น
อืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งใดนี่ล่ะครับ
อืม เนี่ยเบิ่งแน่งัวของคุณพ่อเพิ่นเนาะเนี่ย เนี่ย เพิ่นก็ลัดงัวอยู่นี่แหละ ตลอดเนาะครับ
มันบ่เข้าไปนะพุ้น <coughs> หม่องล้อมไว้
โอ้
ตัวล้อมไว้มันผัดประทัดเข้าไป
ที่เพิ่นบ่แม่นน้อยๆที่เนาะครับเนาะ เนี่ย คนเมื่อเงินมาจาก ประเทศนอกไปประเทศนอกมาแล้วเพิ่นว่า ไปประเทศนอกก็จนเมื่อยไปแล้ว มันไปเรื่อยๆเลยพ่อเนาะพ่อเนาะ คุณพ่อครับเล่าประสบการณ์ที่ไปทำก่อนจะมาเลี้ยงวัวเนี่ยตอนที่พ่อไปประเทศนอกนะครับไปประเทศอย่างแน่ครับ
ไปสิงคโปร์อิสราเอล
ครับ
สองประเทศนะครับ
ประสบความสำเร็จอยู่บ่ครับตอนช่วงนั้นน่ะ
ก็สิงคโปร์บ่ประสบผลสำเร็จเลย
ได้กลับคืนมาบ่ครับ
ครับ
ไปสู่อีกรอบสอง
สู่อีกรอบสอง
ไปประเทศใดครับ
ไปอิสราเอล
ก็เลย
ครับ
โอเค
ครับไปกับแฟน
อ๋อไปจักปีครับพ่อ
ไปอยู่2 ปีครับ
2 ปีแล้วจะค่อยได้กลับมาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็จะหันมาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ
ครับ
จับพลัดจับถูไปได้คือได้ มาเลี้ยงวัวขุนส่งโพนยางคำครับคุณพ่อ
ลูกสาวติดต่อลูกสาวจากคุณ
ลูกสาวนำร่องก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เลย พากันไปสมัครพอดีเนาะ
ครับสมัครบัตรก็พอดีงัวในคอกก็มีแหน่ก็ซื้อมานำแหน่
ก็เลยผลพลอยได้มาตั้งแต่พุ้นมาจน
ครับ
มีทุนมีรอนมาเนาะครับเนาะ
ก็เลยมีทุนครับ
การเลี้ยง งัวส่งโพนยางคำมันบ่แม่นของง่ายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ต้องใช้ต้นทุนเนาะครับเพราะว่าหยังกว่าจะมาเป็น เลี้ยงวัวขุนได้น่ะมันต้องต้นทุนสูงเนาะพ่อเนาะบ่ว่าสิเป็นคอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ คอก
บ่ว่าสิเป็น
ตรวจคอก
ตรวจคอก
ความสะ
หญ้าเฟือง
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างผสมกันเนาะครับเนาะ วัวขุนน่ะกว่าจะได้ผลผลิตให้เราได้เชยชมน่ะ วัวขุนน่ะเลี้ยงประมาณ14-15 เดือนเนาะครับเนาะจากสิได้ปล่อยเนาะต่อโตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ตันน้ำหนักเข้ามาลุ้นน้ำหนักการเลี้ยงแม่นพ่อ
ครับ
พ่อมีเคล็ดลับหยังบ่เฮ็ดให้งัวอ้วนเวลางัวขุนเราจะให้กินหยังแน่ มีกากมันอยู่บ่
ครับมีหญ้าเขียวนำแหน่
อืม
เทื่อละโลละใด
อืม
ขี้ร้ายก็มื้อหนึ่ง มื้อละเทื่อหรือ2-3มื้อให้มันกินหญ้าเขียวนำหญ้าเขียวที่เราพันธุ์หญ้าปลูกครับ
อืม แล้วส่วนอันหัวอาหารนี่ก็เปลืองอยู่บ่พ่อ ต่อตัวน่ะ
ก็ ตามอัตราส่วนมัน
เพิ่นบ่หวงครับเพิ่นบ่กระบอกเนาะครับเพื่ออยากเลี้ยงลูกหลานคนใดอยากเลี้ยง
ครับ มันใหญ่ขึ้นก็เพิ่มไป
ไปเรื่อยๆจากได้กำไรตัวหนึ่งมาก็มีตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้ามาเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะเพราะบัดนี้น่ะ เห็นบ่เนี่ยพ่อก็เลยสอนวิชาเนี่ยก่อนจะไปเลี้ยงวัวขุนเราต้องมี วัว แม่พันธุ์ของเฮาไว้ในกำมือของเฮาไว้เลยเนาะเพราะว่าอย่างนี่คือผลกำไรทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็ ผสมลูกที่คุณนั่น
เนี่ยตัวนี้ก็จะผสมลูกไว้รอขุนอีกเนี่ยตัวนั้นก็รอปีหน้าก็ขุน
อนาคต ครับ
เนี่ย มันมีแม่พันธุ์ของเราไว้อยู่ในสักสองสามแม่ก็พอเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันจะมีหมุนเวียนตลอด วัวที่คอกของเราที่ขุนอยู่เราปล่อยไปปุ๊บเราก็จะเอาตัวนี้เข้าไปแซมเนาะครับเนาะ
ครับ
เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อ เสียแต่ค่าหัวอาหารเนาะครับ
เสียแต่ค่าอาหาร
มีแต่ได้กับได้เนาะครับ
ครับ
พอถึกระบบมันแล้วเนาะครับเนาะการเลี้ยงวัวขุนโพนยางคำเนาะทางสหกรณ์ก็จะมาเบิ่งคอยแนะนำตลอดเนาะพ่อเนาะของ
ครับ
สหกรณ์โคขุนโพนยางคำเนาะครับเนาะเนี่ยขอบคุณ
เขาก็มาส่ง น้ำตาลอิหยังก็จะมาหัวอาหาร
ทุกเดือนเนาะครับเนาะทุกวันที่4ไหม
ครับ
ที่นี่ทุกวันที่4เหมือนที่นครพนมบ่
จักวันใดแต่ว่ามันก็เจ้าก็
มาตลอด
กามาก็พอดีสิเบิด
ครับ เนี่ย เบิ่งแน่ นาเพิ่นก็หลายทุ่งหลายจนบ่อยากเฮ็ด เอาไว้เลี้ยงงัวแล้วอ่ะ เพิ่นปลูกหญ้าใส่ไว้เบิดเนี่ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ของคน อำเภอกุสุมาน เนี่ย เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยก็ตีได้แล้วเนาะพ่อเนาะ หมื่นกว่าเนาะ
ครับ
เนี่ย หมื่นเท่าใดพ่อเนี่ยตัวเนี้ยเทิกน้อยเนี่ย
18ได้ครับ
18,000
ครับ
เนี่ย บรรยากาศสุดยอดมากเลยไผอยู่ต่างประเทศก็เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อครับเด้อไผคิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะเบิ่งอีพ่อแบบนี้เบิ่งเนี่ยคนบ้านเฮาเนี่ยทางหลังก็ปลูกหมอกปลูกมันเนาะพ่อเนาะโอ้ย
ครับ
มีแต่แนวหามาอยู่บ้านท่านผู้ใดที่คิดว่า อยู่กรุงเทพเบื่อแล้วเนาะครับเนาะเฮ็ดจั่งใดมาเมื่ออยู่บ้านเฮาเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวเนี่ยครับเนาะสร้างเสริมรายได้บ่แม่นว่าแต่เลี้ยงวัวอย่างเดียวเนาะเฮาก็จะมี งานของเราอีกต่างหากเนาะ
มีหน้ามีมัน
เฮ็ดมีนา
ปลูกมันอีก
ปลูกมันทางนี้นะโซนทางนี้นะเหมือน โซนของบ่าวแอดก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่าแล้วก็สวนยางพาราเนาะทางอำเภอนาแก่เนาะครับเนาะพ่อเนาะแต่ทางนี้ท่านจะเลี้ยง
ครับ
วัวแล้วก็จะปลูกหมอกปลูกมันปลูกออกปลูกอ้อยเนาะทางพี่เนาะที่เพิ่นหลายเนาะครับเนาะทางนี้ทางกุสุมานที่เยอะ
ครับ
เฉพาะเลี้ยงงัวนี่ก็ ใส่บ่เบิดและอีโพนะ <laughs> เบิ่งเนาะครับเนาะบรรยากาศ คุยยิ่งคุยยิ่งสนุกคุยกับคุณพ่อนะ เนี่ย เนี่ย รับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าเนาะครับเนาะอันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะที่ให้คำแนะนำดีๆเนาะกับแก่ลูกแก่หลานเนาะครับเนาะ
ครับ
ในมื้อนี้บ่าวแอ็ดซึ้งอกซึ้งใจเนาะเพิ่นก็บ่ห่วงวิชาเพิ่นบอกเพิ่นแนะนำอันนี้ก็ฝากไว้เนาะนะครับเนาะอันนี้แม่นไผอยากได้ งัวกับเพิ่นอยากมาคุยกับเพิ่นมีเบอร์โทรบ่พ่อ
เบอร์โทรอยู่นำ แม่บ้านครับ
โอ้อยู่บ้านแม่บ้านเพิ่นบ่ได้ค่อยถือเพราะว่าเพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นบ่ค่อยซิงมีทรานซิสเตอร์น้อยตัวหนึ่ง
บ่ค่อยถือ ครับ
ไว้เปิดเป็นเพื่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยเมืองนอกเมืองนาเพิ่นไปมาเบิดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเด้อขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณครับ
ับอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขครับผม
ครับ
บัดนี้บ่าวแอดก็ได้พามาเที่ยวมาชมมารู้จักเนาะครับเนาะการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะหลายๆที่หลายๆที่ที่บ่าวแอดไปเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอดกับคุณพ่อก็สิขออำลาพาจากก่อนเด้อครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมเนาะสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะหักหลายแพงหลายคือเก่าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าเด้อครับเด้อไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เนี่ยคุณพ่อ